ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของมาดามยู
วันที่ 21 เมษายน 2568 แนวทางลาวพัฒนางวดนี้ ชุด 4 ตัวตัดเล่น 3 4 2 2 ตัดเล่นตามชอบนะครับ วิ่งรูด 2 กับ 4 เจาะ 2 1 2 7 เน้น 2 0 เจาะ 40 43 เน้น 47 ชุด 3 ตัว 324 แนวทางลาวพัฒนาใบเลขกำลังวัน เม็ดเดียว 30 ชุด 3 ตัว 327 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ